สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เจอกันกับบ่าวเล็กแล้วครับใส่เบ็ดพี่น้อง ว่าสิใส่เบ็ดรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าเหยื่อลิ้นหมามันยังเหลือหลายครับพี่น้อง ลิ้นหมาผมสิเหลืออยู่ประมาณสามสี่ร้อยตัวแล้วเพราะว่าผมสิใส่รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับ บ่เบิดก็สิปล่อยมันพี่น้อง เพราะว่ามันก็ บ่ค่อยมีคนใส่แล้วเนาะพี่น้องน้ำเขาเขาก็เริ่มเกี่ยวไปแล้วครับ มันก็หนาวแล้วยามมื้อเช้ามันกู้มันหนาวพี่น้อง <laughs> มันก็เลยสิลงใส่ใส่แต่ปลาเข้าวันที่นี้ใส่เบ็ดขั้นรอบสุดท้ายแล้วครับ ก็สิ ไปหากินแนวใหม่ครับบัดที่นี้ตามติดตามมึงครับว่าสิไปแนวใด ใส่เบ็ดนี่ก็สิพอแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วก็จะเลิกใส่แล้วครับ บ่าวแม่นกับบ่มานำพี่น้องบ่าวแม่นขี้คร้าน ไปครับพี่น้อง เบิ่งไม้ครับเบิ่งไม้คล้องคือเก่าครับคล้อง ใส่คล้องคือเก่าพี่น้อง ใส่ตามหวยตามคล้องนี้นะครับ ไป เบิ่งเลยขั้นแรกเลยพี่น้อง ขั้นแรก วันนี้สิมาใส่ตะเวนครับผมมากลับไปที่เฮ็ดกระทกโลกครับ บ่าวแม่นอยากกินกระทกโลก จมให้ผมเป็ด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 อยู่หันว่าผมมาใส่เบ็ด สิได้กินกระทกโลกติว่าซั่นนะผมเลยบอกว่าให้หาไก่ไว้ท่า กลับไปผมก็สิไปเฮ็ดกระทกโลกเอ้า กล้องนี่เว้าก็บ่ได้เด้ ให้เว้าแหน่จักหน่อย กล้องเลย หาบ่อนตั้งบ่ได้พี่น้อง ในหลุมนี่พี่น้องมื้อนั้นเขามาจอบยิง มื้อนั้นเขามาจอบยิงพี่น้อง มื้อนั้นเขามาจอบยิงเขาได้โลหะพี่น้องตัวหนึ่ง เมื่อคืนนี่เขายิงตัวหนึ่งโลหะตัวหนึ่งโลกว่าๆเนี่ย เนาะก็ใหญ่ๆลิ้นหมาให้เขา นี่เบ็ดก็มาลอยให้เอาแล้วครับพี่น้อง ลอยกูขั้น ว่าสิใส่ให้หมดนี่แหละ หมดแล้วสิพอแล้วสิเศร้าใส่แล้วครับเบ็ดขั้นเก็บแล้วครับ ครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ลงไปน้ำคลองพุ่นละมันเป็นคลองเลาะลงไปใส่ลงไปน้ำคลองเขาเขาก็เหลืองหมดแล้วพี่น้องเขาเจ้าเหลืองหมดแล้ว ก็สิเกี่ยวแล้ว แล้วน้องเขาเกี่ยวเขาปุ๊บในคลองน้ำหมูนี่เขาก็บ่ให้ใส่ได้ครับเขาหวงแล้วมันที่นี่ อันนี้เขายังบ่ทันได้หวงครับ จักหน่อยเขาก็หวงเขาก็บ่ให้ใส่ก็ได้เท่าใส่ละพี่น้อง เอาครับ รอถ้าเบิ่งครับบัด ต่อไปไล่สิสิใส่เบ็ดบ่เออสิใส่เบิดบ่หรือบ่เบิดก็จังใดทวนจังค่อยถ้าเบิ่งครับพี่น้อง มาพี่น้องนี่ก็ทุกลูกแล้วครับกลับมาฮอดบ้านแล้ว กลับมาติดใส่เบ็ดแล้วพี่น้องนี่ก็ทุกลูกครับ
แม่เด้อใครอยากได้
หมอกใหญ่นึงครับ
ใครอยากได้สั่งไว้
อันนี้ก็ทุกลูกไก่
สองร้อย
อันนี้ต้มกระดูกหมูครับ ต้มกระดูกหมู กินข้าวแล้วมื้อแลงก็สิไปเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งเมาเมียนเมาค้างพี่น้องบ่ไปนี่ขี้คร้านเมาค้าง มาผมกลับมาถอนเหล่าอีกแล้วครับ นั่นนั่นพี่น้อง ใส่อีกแล้วใส่บักอากน้อยอีกแล้วผมกับแก้มเขาครับ เกี่ยว ต้มหัวใจหมูพี่น้อง ครับแจ่ว คุณครับ บักอากอีกแล้วผมคืนนี่ก็เมาค้างนอนอีหลากินแล้วพี่น้อง
ว่าจะฟื้น
หัวก็ฟื้นพี่น้องนี่นอนอยู่เตียงนี่แล้วขึ้นโกนตูดดูดอยู่ เข้าห้องบ่ได้พี่น้องเมียว่าให้เขาบึ้ยบ่แม่นบ่แม่น
ไม่ได้อาบน้ำไหม
บ่ได้อาบน้ำ
ยังไม่ทันได้อาบอยู่ตอนนี้ยังไม่ทันได้อาบอยู่เลย
เปิดตั้งแต่มื้อเช้าตั้งแต่มื้อคืนมันทันอาบน้ำนะเท่าปะเนี่ย
เออไม่ทันได้อาบอยู่อืม
เปิดแจ๋วแบบนี้
เปลี่ยนแต่เสื้อผ้า
มื้อแลงผมสิคุ้มให้ไปยามเบ็ดน้ำผมอยู่พี่น้อง
ไปเป็นมือกลองให้เขาอยู่มือนี้
มื้อแลงไปยามเบ็ดอยู่พี่น้องมื้อแลง เอาครับแต่เบิ่งตอนไปยามเบ็ดนะครับพี่น้อง
ไฟขึ้นไหม เอาแล้วครับพี่น้อง
ยามเบ็ดครับพี่น้อง
มายามเม็ดครับหมานอยู่ครับมือนี้หมานคือเก่า
นี่ครับพี่น้องไปดูครับดูไง
เฮ้ย
ดู
เรื่องนี้ครับไปเมืองไปเมือง
ติดทุก
เฮ้ยลูกใหญ่นี่เว้ย
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ครับพี่น้องนู่นนู่นนอนอยู่ โอ้คือพันหลายรอบเลย หักเอาหักเอา โอ้
ท่านเรียก
พันครับพันแน่เลย โอ้เสียบเนียนคักครับ
มีประสบการณ์ การถอนปีนี้สองเที่ยแล้ว
ทุ่มกว่าครับตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่าอู้เหลืองเอ้ยอยู่พี่น้อง
โอ้ยนี่
ใหญ่อยู่ ฮาดดูมันเกาะเฮ้ย เกือบรุดเลย
ไม่รู้
นี่
เออเกาะตัวนี้ยังเหนียวดิ
เออเหนียวอยู่ เอาละครับหมานแล้วพี่น้องหมาน
อุ้ยดึงมือดึงมือ นี่ อืม ยังไง
โอ้มื้อนี้เดือนไงนึกว่าแต่สิบ่หมานหมานคือเก่าพี่น้อง เอาแล้วครับหนึ่งแต้มผ่านไป ใส่เหยื่อใหม่ครับ
มันหลายพี่น้อง
อืม
เมียมันหลายตามเก่า เมียมันหลาย มันใส่บ่เบิด
หมานเนาะได้ปลาดุกใหญ่แล้วพี่น้อง เดินไงนะพี่น้องมื้อนี้เดินไง เป็นไงเขาเจ้าว่าปลาไม่ค่อยกินเบ็ดครับแต่ว่าก็หมานคือเก่า ไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง ไปดูหลังต่อไป เป็นไง บ่หอยบ่นะ
ยินมากเลย
บ่มีหยังครับพี่น้องไป ดูหลังต่อไป หยัง โอ้เหยื่อมดครับพี่น้อง
คนตั้งเสียบุ
โอ้ ทารุ่นไหมพี่น้อง ทำนี่ก่อนทารุ่นไหม
งาน
สรุปผลงานครับพี่น้องมื้อนี้
ตัวเดียวพี่น้อง
ตัวเดียว จักมันเป็นทรงไหนมื้อนี้
โอ้บ่เคยขี่เลยปานนี้ที่เสีย
ข้างหลังข้างหลังมานี่มันแบบ
ตัวเดียวพี่น้องโอ้ตายไปมื้ออื่นเช้ารอเบิ่งครับรอชม
มื้ออื่นเช้าถ้าเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง
คืนนี้นอนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับครับพี่น้องมามื้อมาสอบพี่น้อง
ครับบ๊ายบาย
มาพบปอกับบ่าวอีกจามเบ็ดพี่น้อง เนื่องเนื่องจากขึ้นในตัวเดียวครับโอ้จังดีเลยขึ้น ตัวเดียวครับพระว่าครับเศร้าอยู่บรรยากาศน้ำเศร้าครับ เศร้าเศร้า ไปพี่น้องจามเบ็ด ขึ้นในตัวเดียวนะพี่น้องขี้ไล่ขี้ไล่โอ้ยตายว่ะ เรื่องก็เป็นสั่นเลย โอ้มันเงินตาย อ้าวพี่น้องทักแรกเลย เรื่องขาวๆพี่น้อง เอ้าพี่น้องถือตัวนี้ปลาดุกครับ ตายแล้วพี่น้องอี เยอะพี่น้องปลาดุกดุก ซ้ำเมียปลาเก้าเลยพี่น้องโอ้ยผัดไตทำ งึดดิ โอ้ย ไปครับ โอ้ยมา ใส่ซื้อไปนี่ไหม อืมพี่น้อง ใส่ซื้อ ทำไงปลาข้าวเอ้า ทางนั้นคือเป็นหมูหมูพี่น้อง เนาะเดี๋ยวเราไปนั้นต่อไปนะครับ นะครับพี่น้องตัวที่สองครับ โอ้ผมมันอยู่ครับน้ำเจ้า ตัวที่สองครับพี่น้องโอ้ปลาคอใหญ่ครับ คอใหญ่ครับผม ตัวงามครับโอ้เกือบหลุดแล้วพี่น้อง มันตายก่อน ถ้าว่าตายก่อนหลุดเลยพี่น้องเอ้ย เกือบหลุดครับ เหลือหน่อยเดียวนึงพี่น้องมา นิดเดียว ใหญ่ครับงามอยู่ หกเจ็ดขีดครับ แต้มที่สองมาแล้วครับแต้มที่สอง แก้วพี่น้องแก้วแก้วแก้ว มันขึ้นนี่แต่ปลาดุกตัวเดียว โอ้ยขี้ไหลอะไรพี่น้อง มายามมันขึ้นเงียมันอยู่คือเก่าอยู่ ไปครับต่อครับ ครับเบื้องหลังต่อครับมาเมื่อกี้นี่หลังที่สามครับ นี่แนวแนวครับคอครับ หน้าหนาวว่ามันกินดีเด้อครับเงี้ยลิ้นหมา คอหน่อย คอหน่อยครับพี่น้อง ปลาเกลือครับ เออเออเอออย่ากัด สามเต็มแล้วครับเสานี่ ครับตามหลังต่อไปแล้วครับน้องหลังที่สี่ครับ ตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ อ่าครับ โอ้ปลาคอปลาดุกเนาะพี่น้อง โอ้ยปลาเข็ง เข็งซีพี่พี่น้อง เข็งไงครับ เข็งไงเข็งไง พี่น้อง เข็งไงครับ ที่สี่แล้วพี่น้องเจ้า อาจจะไม่เห็นหน้าผมเลยพี่น้องขากล้องมันเตี้ย ไปครับตามหลังต่อไป นี่บ่ถือครับ ว่างเปล่า โอ้พี่น้อง คุณล่ะ พี่น้องเบิ่งเบ็ดจมปูดปูดปูดอยู่ครับ ปลายัง <coughs> ปลายังเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาคอหน่อยครับพี่น้องตัวซ้ำนี่ เบ็ดจะจมอุดปูดอุดปูด <laughs> เออ เบ็ดอ่อนผุดดิ บ่อ่อนนะ พี่น้องตัวที่หาบ่ ที่หาพี่น้อง มาแล้วครับ เสานี้คืออยู่พี่น้อง อืมเป็นเป็นสายพันธุ์ ซุปถึงปานนี้ สิรุดให้อยู่บ่ ทิ้นคักทิ้นแหน่แต่เช้า พี่น้องตัวที่หาแล้วครับ แม่บิดพันคักปานนี้ ทีมงานทั้งผู้ที่สูงเขาหากินแบบใดเนาะพี่น้องซุมื้อ เกี่ยวข้าวว่าติ โอ้ยเอาไปพี่น้องถ้าตามหลังเดี๋ยวพี่น้อง <coughs> ตายครับเดี๋ยวไปเห็นแต่ขาวๆ คือเบ็ดกันพี่น้อง อีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ เบ็ดหมกบุดปูดอยู่ ตายครับโอ้ปวดคอครับ ตาย เฮ้ยพี่น้อง เขาจันพันอยู่ ตายอีเด็ด ตายอีเด็ด ตายพี่น้อง อืมกินเลือดความ ตัวที่หกพี่น้อง เช้านี้ได้หกตัวครับ หกตัวแล้ว ท่านเบิดครับ รอมาสิได้อีกบ่ เช้านี้ได้หกตัวแล้ว ก็กินอยู่ได้พี่น้องดินมายังเข้ามาหนาหนาวก็มันกินดี ไปครับแต่ตามหลังต่อไปครับ เดี๋ยวครับพี่น้องตัวหนึ่งเจ็ดแล้ว เจ็ดตัวครับเจ้านี่เจ็ดตัวแล้ว อ้าวขากล่องอ่ะ ขากล่องไงพี่น้อง โอ้ยจุลักจุลี จริงครับ จริงครับจริง อืม ไม่เลยกลัวโบตาย พี่น้อง จริงครับ อ๋อคนอยู่ทางหนึ่งกล้องก็หันไปทางหนึ่งเนาะปะ พี่น้องหลายตัวสรุปผลงานกันครับพี่น้องของมื้อนี้ มีปลาเจ็ดตัวครับพี่น้อง เจ็ดเจ็ดตัวหรือแปดตัวปะ ปลาเจ็ดตัวครับ คอใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอน้อยสองตัวสามตัวครับ เค็งสองตัวครับ นี่ครับพี่น้องปลาเจ็ดตัว ไปแล้วครับเพื่อที่เศร้าใส่แล้วละเบื้องท่าหรอ บ่คือหรอครับเมื่อแน่ก็อาจจะใส่อยู่จักเที่ย ไปแล้วครับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นี่เลยพี่น้องฝากกดติดตามไว้นะครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับบ่าวเล็กสิไปใส่ บ่าวเล็กอาจสิหาตีบโดแล้วครับบัดตีบโดตีบคอ ปาดเบ็ดแล้วไปแล้วครับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ